สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศรีขำกับรายการ เจ ซี Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนของคุณสนมนะครับ อยู่ที่บ้านค่ายระยองนั่นเอง เป็นสวนประจำแต่ก่อนที่เรามาเป็นประจำเลยนะครับ ตอนนี้สร้างบ้านเสร็จแล้วอยู่ใกล้ๆสวนเลย อันนี้ก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของทุเรียน แล้วก็รวมถึงวันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับ ต้นที่ทรงเขาไม่ไปนะครับ อันนี้จะแบ่งปันอีกหนึ่งประสบการณ์ ตอนนั้นต้นนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกิ่ง ชุดล่างเนี่ยใหญ่มากแล้วก็แข่งประธาน แล้วก็ตอนเล็กๆเนี่ยยังยังไม่กล้าเอาออกนะครับ พอไม่กล้าเอาออกอ่ะผมเปรียบเทียบต้นทั่วไปก่อนละกันนะครับ ต้นทั่วไปที่สมบูรณ์ เนี่ยครับ ตัวต้นเขาจะตรงเป็นลำเทียนขึ้นไปเลย เนี่ยตรงเป็นลำเทียนค่อนข้างเสมอครับ เล็กลงก็นิดหน่อย แต่ต้นที่ทรงในลักษณะที่ไม่เสมอครับ จะเป็นแบบนี้เลย ชุดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ผมไม่ดูโคน โคนใหญ่มากเท่ากันเลยครับ เพราะอายุปลูกพร้อมกัน แล้วก็พอมีกิ่งใหญ่ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรครับ เนี่ยครับแบ่งออกไป แบ่งออกไปประมาณสี่ทางแล้วใหญ่ด้วย นะครับ ตอนนั้นตอนนั้นมันใหญ่พอๆกันเลยนะครับ ก่อนที่ก่อนที่ตอนนี้มันขยายขึ้นแล้ว ใหญ่พอๆกันเลย เพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ จากที่ประมาณกำกำครึ่ง เหลือแค่กำเดียว แล้วเล็กมากขึ้นมานี่กลายเป็นเล็ก แหลมไปอย่างนี้เลย เรียบร้อยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่า ขอเลยนะครับ มามาถ้าใครติดตามวิดีโอเราครั้งก่อนๆเนี่ยในเพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดว่าขอเลยได้ไหมตรงเนี้ย นะครับ ตัดเลยตรงนี้ก็ใหญ่มากครับ ตัดเลย ตัดเลย แล้วพอเคลียร์กิ่งใหญ่ๆที่แข่งกับประธาน สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เริ่มรัดดีขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะตอนแรกเล็กมาก แล้วก็ ข้างก็เริ่มไปดีขึ้น นะครับ แล้วให้ดูรอย รอยเดิมเห็นไหมครับ ที่เป็นกิ่วก้านจะถึงตอนนั้นจะสูงแค่นี้ครับ ประมาณระดับสายตาเรา อ่า ตอนนั้นจะสูงแค่ระดับสายตาเรา แต่พอเคลียร์กิ่งล่างสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ นี่ ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปประมาณเกือบ สามฟุตได้ จากการที่ว่ามันอั้นๆตันๆอยู่ในระดับสายตาของเราเนี่ยประมาณหลายเดือนแล้วครับ เพราะชุดนั้นมันมานะต้นฝั่งนี้ก็ไปแล้ว นะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าเราเจอกิ่งที่มันแข่งประธานแล้วมันใหญ่กว่าประธานมากๆนะครับ อันนี้เราต้องตัดสินใจนิดนึงนะครับ ตัดสินใจเพื่อที่จะเคลียร์ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะครับ อ่า ท่านใดไม่แน่ใจจะติดต่อส่งรูปมาให้ดูทางไลน์ก่อนก็ได้ของอาจารย์อนุริศศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด นะครับ หรือในเพจเกษตรตองแปดหรือ YouTube เกษตรตองแปดคอมเมนต์กันได้นะครับ เป็นลักษณะยังไงส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ เรายินดีช่วยกันดูให้อีกทางหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆปลูกอยู่จังหวัดไหนกันบ้างยังไง แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะทำกลุ่มให้ความรู้ด้วย ใครสนใจก็กด แปดแปดแปด คอมเมนต์ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทยอยดึงเข้าห้องอีกทีหนึ่ง แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม